คุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวของนักบิดไทยที่กำลังสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลก ก้อง สมเกียรติ จันทรา ใครจะไปคิดว่านักบิดจากเมืองไทยจะสามารถไปแข่งใน MotoGP ได้ วันนี้เราจะเล่าเรื่องราวจากสนามมิซาโนประเทศอิตาลี สนามที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ท้าทายที่สุดของโลก สนามมิซาโนไม่ได้เป็นเพียงแค่สนามแข่งธรรมดา ที่นี่คือที่ที่นักบิดต้องมีทั้งสมาธิ ความอดทน และความเร็วในระดับสูงสุด ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์ความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับผ่านโค้งสุดโหด โดนแรงจีดึงร่างกายทุกครั้งที่เข้าโค้ง และคุณต้องรักษาความเร็วพร้อมกับตัดสินใจทุกวินาที มันต้องเป็นอะไรที่เร้าใจสุดๆ สำหรับก้อง สมเกียรติ นี่คือสนามที่ท้าทายไม่น้อย เขาสตาร์ทจากกริดที่ 23 และต้องขับเคี่ยวกับนักแข่งระดับโลกที่มากประสบการณ์ ทุกวินาทีคือการต่อสู้เพื่อคะแนน การแข่งที่มิซาโนจึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่เป็นเรื่องของกลยุทธ์และการคุมจังหวะด้วย แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมสนามบางแห่งใน MotoGP ถึงยากกว่าที่อื่น หรือเหตุผลที่นักบิดไทยสามารถสู้กับระดับโลกได้แม้ว่าจะมีทรัพยากรน้อยกว่า นี่เป็นคำถามที่เราจะเจาะลึกกันต่อในบทความตอนต่อไปครับ ย้อนกลับไปดูเส้นทางของก้อง สมเกียรติ จันทรา นักบิดชาวไทยผู้ที่เริ่มจากสนามเล็กๆ ในประเทศไทย ก่อนจะไต่ระดับขึ้นไปแข่งในเอเชีย และในที่สุดก็ก้าวสู่ MotoGP เวทีระดับโลกที่นักบิดทุกคนใฝ่ฝัน ก้องไม่ได้มาเพราะโชคช่วย เขาผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก ความทุ่มเท และการแข่งขันในระดับเอเชียหลายปี จนได้รับโอกาสจาก LCR Honda ทีมชั้นนำของ MotoGP ให้ลงแข่งในฤดูกาลนี้ สนามมิซาโนสำหรับก้องเรียกได้ว่าเป็นบททดสอบความอดทนครั้งใหญ่ เขาสตาร์ทจากกริดที่ 23 ซึ่งหมายความว่าเขาต้องพยายามผ่านคู่แข่งกว่า 20 คนให้ขึ้นไปในอันดับคะแนน การแข่งขันเริ่มต้นด้วยความเข้มข้น ก้องประคองตัวจับจังหวะในทุกโค้ง ด้วยความระมัดระวัง แต่ไม่เสียความเร็ว บางครั้งต้องเสียเปรียบในโค้ง แต่สามารถชดเชยได้ด้วยแรงบิดและเทคนิคการเข้าโค้งที่แม่นยำ ตลอดการแข่งขันมีนักแข่งอีก 7 คนที่ไม่สามารถจบได้ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสนามนี้โหดขนาดไหน และการที่ก้องสามารถจบในอันดับ 15 เพื่อเก็บ 1 คะแนน ถือว่าเป็นชัยชนะส่วนตัวที่สำคัญ แล้วลองคิดดูครับ การแข่งขัน MotoGP แต่ละครั้งไม่ได้มีแค่ความเร็ว แต่มีกลยุทธ์ การวางแผน การประเมินคู่แข่งทุกวินาที ก้องต้องคิดทั้งการใช้ยาง การเบรก การเร่งความเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างมีผลต่อการเก็บคะแนน คุณเคยสงสัยไหมครับ ถ้าเราต้องอยู่ในตำแหน่งของนักแข่งระดับโลก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวินาที จะทำให้เราต้องตัดสินใจอย่างไร ความกดดันที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่ก้องต้องเผชิญทุกสนาม และเขาก็ทำได้อย่างน่าทึ่ง เมื่อมองภาพรวมการแข่งขัน มิซาโนถือเป็นสนามที่ต้องใช้กลยุทธ์และความเฉียบคมมากกว่าความเร็วเพียงอย่างเดียว นักบิดทุกคนต้องบริหารแรงกำลังของรถและการใช้ยางให้เหมาะสมกับแต่ละโค้ง ก้อง สมเกียรติ เลือกใช้สไตล์การขับแบบประคองตัวและรอจังหวะ เพราะสตาร์ทจากกริดที่ 23 การพยายามแซงหลายคันในเวลาเดียวกัน เสี่ยงต่อการล้มสูง การรักษาระยะห่างและเลือกโอกาสจึงสำคัญมาก ในสนามนี้มีนักแข่งที่มีประสบการณ์สูงหลายคนที่ต้องออกจากการแข่งขัน การเก็บอันดับ 15 และได้ 1 คะแนน ถือว่าเป็นความสำเร็จเชิงกลยุทธ์อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องของโชค หรือแรงขับเพียงอย่างเดียว ลองสังเกตคู่แข่งใกล้ตัวก้องครับ นักแข่งบางคนเสี่ยงเกินไปเพื่อขึ้นไปในอันดับต้นๆ บางคนเน้นรักษารถและยางเพื่อเก็บแต้มสะสม ขณะที่ก้องใช้การขับอย่างมั่นคง คุมจังหวะและค่อยๆแซงเมื่อมีโอกาส นี่ทำให้เราเห็นภาพว่า MotoGP ไม่ได้แข่งกันที่ความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่แข่งกันที่สมองและการวางแผน ทุกจังหวะต้องคิดเป็นวิธีแก้ปัญหาในเวลาไม่กี่วินาที คุณลองคิดไหมครับ ถ้าเป็นเราต้องขับมอเตอร์ไซค์ในสนามแบบนี้ คุณจะเลือกกลยุทธ์แบบไหน ขับเร็วที่สุดเพื่อชนะ หรือเน้นคุมจังหวะเก็บแต้ม สิ่งที่ก้องทำในสนามนี้ สอนให้เราเห็นว่าการเลือกเวลาที่เหมาะสมและการบริหารความเสี่ยง เป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จในโลกของการแข่งขันระดับโลก และนี่คือบทเรียนที่นักกีฬาไทยทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ ตอนนี้เรามาดูมิติทางสถิติและคะแนนสะสมของก้อง สมเกียรติกันบ้างครับ การแข่งขัน MotoGP ไม่ใช่เพียงการจบอันดับสูงสุดในสนามเดียว แต่เป็นการสะสมคะแนนตลอดซีซั่น คะแนนแต่ละแต้มมีความหมายต่ออันดับรวม และโอกาสของนักแข่งในการจบฤดูกาล ในสนามมิซาโนก้องจบการแข่งขันอันดับ 15 และได้ 1 คะแนน นี่เป็นคะแนนรวมสนามที่ 2 ของฤดูกาล 2025 หลังจากที่เคยได้คะแนนที่สนามแอสเซนประเทศเนเธอร์แลนด์มาก่อนหน้านี้แล้ว 1 คะแนนอาจดูน้อย แต่ในโลก MotoGP ทุกคะแนนคือชัยชนะ เพราะหลายครั้งคะแนนเล็กๆ เหล่านี้สามารถตัดสินอันดับรวมฤดูกาลและเป็นเครื่องพิสูจน์ความสม่ำเสมอของนักแข่ง ลองคิดดูครับ นักแข่งบางคนอาจชนะสนามเดียว แต่ไม่จบอันดับดีในสนามอื่น แต่ก้องเลือกคุมจังหวะให้มั่นคง ทำให้มีโอกาสสะสมคะแนนต่อเนื่อง ซึ่งนี่คือกลยุทธ์ยาวไกลที่ทีม Honda และ LCR เลือกใช้ ยิ่งไปกว่านั้น การวิเคราะห์สถิติยังชี้ให้เห็นว่า นักแข่งที่จบทุกสนามและเก็บแต้มต่อเนื่อง มักมีอันดับรวมดีกว่าผู้ที่ชนะเพียงบางสนาม การรักษาสมดุลระหว่างความเสี่ยงและความปลอดภัยบนสนาม คือเคล็ดลับสำคัญของนักแข่งหน้าใหม่อย่างก้อง คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมการได้เพียง1คะแนน ถึงถือว่ามีค่าเทียบเท่าชัยชนะส่วนตัว นี่คือสิ่งที่ก้องกำลังพิสูจน์ให้แฟนๆ เห็นว่า แม้คุณจะเริ่มจากตำแหน่งท้ายสนาม แต่ด้วยความอดทนและกลยุทธ์ คุณก็สามารถสร้างผลงานที่มีค่าได้
เมื่อพูดถึงการลงแข่งใน MotoGP สิ่งที่มองไม่เห็นแต่หนักหน่วงที่สุดก็คือ แรงกดดัน ก้อง สมเกียรติไม่ได้แข่งกับใครก็ได้ แต่เขากำลังยืนบนแทร็กเดียวกับนักบิดระดับตำนาน และแชมป์โลกหลายสมัย เช่น ฟรานเชสโก บัญญายา มาร์ค มาร์เกซ หรือแม้กระทั่งนักบิดรุ่นใหม่ ที่ทีมใหญ่ทุ่มงบมหาศาลเพื่อปั้นขึ้นมา ลองนึกภาพสิครับ คุณเป็นนักบิดไทยเพียงคนเดียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางยักษ์ใหญ่เหล่านี้ เสียงแฟนๆนับหมื่นกึกก้องจากอัฒจันทร์ ทุกสายตาจับจ้องที่การขับของคุณ แม้เพียงความผิดพลาดเล็กน้อย ก็อาจหมายถึงการออกจากการแข่งขันทันที ก้องต้องเผชิญกับแรงกดดันทางจิตใจทุกสนาม ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็ว แต่รวมไปถึงความคาดหวังจากแฟนชาวไทย ความหวังของทีม LCR Honda ที่ต้องการพิสูจน์ศักยภาพของนักบิดเอเชีย และความกดดันส่วนตัวของก้องเอง ที่อยากพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรกับการยืนบนเวทีโลก แต่แทนที่จะถูกแรงกดดันบดขยี้ก้องกลับเลือกที่จะใช้มันเป็นพลังผลักดันทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอสถานการณ์ที่แรงกดดันถาโถมเข้ามา จนแทบยืนไม่ไหวหรือเปล่า คุณเลือกจะถอยหนี หรือเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นพลัง ก้องได้แสดงให้เห็นว่า แม้เขาจะไม่ใช่แชมป์สนาม แต่การยืนหยัด ทนทาน และสู้กับแรงกดดันมหาศาล คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในใจของแฟนๆไทยทุกคน การแข่ง MotoGP ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของนักแข่งเพียงคนเดียว เพราะทุกครั้งที่ก้องลงสนาม เขาคือตัวแทนของประเทศไทย แฟนๆ ชาวไทยทั่วประเทศต่างจับตาดูความเคลื่อนไหวของเขาในทุกสนาม ไม่ว่าจะเป็นสนามเอเซน มิซาโน หรือสนามอื่นๆ ความตื่นเต้นและความภูมิใจนั้นชัดเจนมากในทุกโพสต์และคอมเมนต์ออนไลน์ และนี่คือสิ่งที่แตกต่างสำหรับนักแข่งไทย การได้ลงแข่งขันใน MotoGP ไม่ได้หมายถึงเพียงการแข่งชิงแชมป์โลก แต่ยังหมายถึงการเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยฝันใหญ่ การพิสูจน์ว่าประเทศเล็กก็สามารถสร้างนักกีฬาที่มีคุณภาพระดับโลก และการสร้างชื่อเสียงให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตไทย ลองถามตัวเองดูครับ คุณเคยรู้สึกภูมิใจที่ได้เห็นคนไทยไปยืนบนเวทีโลกบ้างไหม แค่การลงสนามและทำผลงานให้ดีที่สุด ก็สร้างแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายพันคน นอกจากนี้การได้คะแนนแม้เพียง1คะแนนในสนามมิซาโนก็มีความหมายมาก เพราะมันแสดงให้เห็นว่านักบิดไทยไม่แพ้ใครในด้านความพยายามและสติปัญญา ก้องไม่ได้แข่งเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่เขากำลังแบกรับความหวังของแฟนชาวไทยทั้งประเทศ และทุกครั้งที่เขาขึ้นสตาร์ท ทุกสายตาของคนไทยก็จับจ้องอยู่บนแทร็กเดียวกับเขา นี่คือความหมายของการเป็นตัวแทนชาติบนเวทีโลก เมื่อเปรียบเทียบผลงานของก้อง สมเกียรติ จันทรา ที่สนามมิซาโน่กับสนามก่อนหน้า เช่น อาเซน ประเทศเนเธอร์แลนด์ จะเห็นความแตกต่างทั้งในด้านกลยุทธ์และสภาพสนาม ที่อาเซน ก้องเริ่มต้นจากตำแหน่งกลางกริดและสามารถเก็บคะแนนได้ ที่มิซาโน่เขาสตาร์ทจากกริดท้ายสุด แต่ยังสามารถจบในอันดับ 15 และเก็บคะแนนได้เช่นกัน นี่คือข้อพิสูจน์ว่า การพัฒนาทักษะและการบริหารสนามของนักแข่งไทยกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ มุมมองต่ออนาคต หากก้องยังรักษาความสม่ำเสมอ และเก็บคะแนนอย่างต่อเนื่อง โอกาสที่จะจบฤดูกาลในอันดับคะแนนรวมที่ดีกว่าเดิมมีสูงมาก และสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งตัวก้องและทีม LCR Honda ลองถามตัวเองครับ คุณคิดว่าอนาคตของนักบิดไทยใน MotoGP จะเป็นอย่างไร จะมีนักบิดไทยคนต่อไปก้าวขึ้นเวทีโลกหรือไม่ สิ่งที่ก้องทำตอนนี้คือการสร้างรากฐานและแรงบันดาลใจให้กับรุ่นต่อไปอย่างแท้จริง นอกจากนี้ การได้เรียนรู้จากสนามต่างประเทศที่แต่ละสนามมีความยากและสภาพอากาศที่แตกต่างกันทำให้ก้องพัฒนาทั้งความเร็ว กลยุทธ์ และสติปัญญา ซึ่งจะช่วยให้เขาเติบโตอย่างต่อเนื่องในอนาคต สุดท้ายนี้เรามาสรุปเรื่องราวของก้อง สมเกียรติ จันทราในสนามมิซาโน่กันครับ แม้ก้องจะจบการแข่งขันในอันดับที่ 15 และได้เพียง1คะแนน แต่สำหรับนักบิดไทย นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ ชัยชนะในด้านความอดทน ชัยชนะในด้านกลยุทธ์และการบริหารแรงกดดัน และชัยชนะที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆชาวไทย ก้องไม่ได้แข่งเพื่อตัวเองเพียงอย่างเดียว แต่เขาแข่งเพื่อประเทศไทย แฟนๆ และเยาวชนไทยที่ฝันอยากขึ้นเวทีโลก นี่คือเรื่องราวที่สอนให้เราเห็นว่า ความพยายามและความสม่ำเสมอสำคัญยิ่งกว่าผลลัพธ์ทันที แรงกดดันสามารถเปลี่ยนเป็นพลังผลักดันได้ การลงสนามทุกครั้งแม้เริ่มจากจุดที่ยาก แต่ถ้าเรามีวินัยและสติปัญญา เราก็สามารถสร้างผลงานที่มีค่าได้ ลองถามตัวเองอีกครั้งครับ คุณมีความฝันแบบก้องไหม คุณพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทาย แม้จุดเริ่มต้นจะยากแค่ไหน เรื่องราวของก้อง สมเกียรติ จันทรา ไม่ใช่แค่ข่าวกีฬา แต่เป็นแรงบันดาลใจที่บอกเราทุกคนว่า แม้เส้นทางจะยากลำบาก แต่ความอดทน ความพยายาม และความเชื่อมั่นในตนเอง จะนำคุณไปสู่ชัยชนะในแบบของคุณเอง นี่คือเรื่องราวของนักบิดไทยคนหนึ่ง ที่กำลังสร้างชื่อเสียงบนเวทีโลก และเราเชื่อว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกคนต่อไป